มานะฮะวันนี้มาอัปเดตหน้าร้านนะฮะที่ร้านมาวินเชียงกงหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นะบางทีลูกค้าอาจจะมา ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มันจะมี2ที่นะที่ผมไปถ่าย นะฮะมีอยู่อำเภอห้วยผึ้งกับอำเภอกมลาไสยนะฮะอำเภอห้วยผึ้งจะปักหมุดไปที่ร้านศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะแต่ถ้า ปักหมุดมาวินเชียงกงนะฮะจะเป็น อยู่ที่หนองแปนนะมาวินเชียงกงเนี่ยจะมีหลากหลายนะฮะ มีแมคโครมีรถ อะไรต่างๆเยอะนะอยู่ที่ห้วยผึ้งจะมี แต่รถเล็กนะครับอยู่ห้วยผึ้งนะ มาเดี๋ยวมาอัปเดตกันเลยนะฮะรถเข้ามาใหม่เยอะแยะ ทั้งรถเก่ารถใหม่ นะฮะของแปลกของอะไรมีหมดละนะฮะอยู่นี่รับซื้อหมดนะ ไม่ต้องถามว่าซื้อไหมนะฮะ ซื้อหมดนะครับขอให้มีกำไร นะแล้วก็ มีต้นทุนนะฮะต้นทุนว่า มันอยู่ไกลขนาดไหนนะฮะ บางคนโทรมาขายมอไซค์ให้นะฮะอยู่ลพบุรีอย่างเงี้ยโอ้โห มันราคาเท่าไหร่ให้เฉยๆยังไปเอาไม่ได้เลยนะ มันต้องดูต้นทุนด้วยนะฮะว่าขายพ่อค้านะฮะต้อง ราคาต้องไม่ แรงนะฮะต้องไม่แรงนะฮะต้องมาต่อได้มานะรถเกเดอร์โคมาสุนะฮะมีอยู่นะ เนี่ย ของแปลกๆแมงคอม้า นะหรือว่าจะแมคโคร200นะของแคท ไม่มีเล่มนะตัวนี้ ใช้งานได้อยู่นะฮะเรามาทดลองขับได้เลย อันนี้นะฮะรถเขาเจ้าของเขาขับมา ขึ้นเทรลเลอร์ลงมาส่งให้กับมือเลยนะฮะแล้วก็จะมี FD นะฮะ FD นี่มาปีกว่าแล้วนะ FD ตัวนั้นนะ แล้วก็มีรถบัสนะฮะรถบัสคันนี้ก็รถบัสแอร์ นะฮะคันขาวหน้าขาวนี่ รถบัสแอร์ นะฮะ ก็รถบัสก็นี่ซื้อมาก็เริ่มจะ หน้าฝนนี่ก็หน้าไปหมดแล้วนะสภาพดูดิ มา ใหม่ๆนะพอมาจอดตากแดดตากลมตากฝนก็เนี่ยฮะสภาพก็จะไปลักษณะนี้นะฮะ เอาณัฐพลณัฐพัฒน์นะฮะรถบัสคันที่2นะรถบัส10 กว่าเมตรนะ ก็ยังอยู่นะครับมีหลากหลายคันนะฮะมาลอง ดูนะฮะ นี่อิสระพงศ์ก็ยังอยู่คันนี้ นะ มาดูหน้าฝนนี้จะแตกไหมนะฮะ ลูกค้าซื้อไปแล้ว เอามาคืนแล้วก็ลูกค้ามามัดจำแล้วก็มาขอตังค์คืน นะอันนี้ จะได้ตัดเปล่าไม่รู้นะฮะถ้ารถจอดก็สกปรกหน่อยนะ เอา10 ล้อนะฮะมีหลายคันอยู่นะ10 ล้อมี หลายคันหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวมิตซู 6D17 220 แรง นะฮะคันนี้เล่มภาษีครบ ภาษีขาดปีหนึ่งมั้งนะฮะเล่มก็มีครบนะเอกสารชุดโอนต้องไปตามนะฮะเป็นชื่อหอเป็นชื่อไอ้หจกนะฮะ อ่ะรถบัส8 เมตรแอร์ อันนี้ ยังอยู่ นะฮะสีขาวทำสีใหม่ยังไม่เคยวิ่งเลย ไม่รู้ว่าจะแตกไหมนะฮะ ผมกลัวมันจะสีจะแตกละ รถขับมาจากนู่น เขมรเนอะ สมหมายทัวร์นะฮะรถ12 เมตร เครื่องรวมคันนี้ สมหมายทัวร์ ยังอยู่ ปะนะฮะ <coughs> ไปดูข้างหน้าเราจะ อัปเดต เฉพาะรถยนต์นะฮะที่ยังไม่ได้ตัดนะ ส่วนเรื่องอะไรก็ ลองทักเข้ามาสอบถามได้ครับ นะฮะผมอาจจะไม่ค่อยได้ตอบ ทางเพจ เท่าไหร่นะ บางทีก็ยุ่งนะครับบางทีก็ติด บางทีก็ขับรถนะ มันจะตอบช้าหน่อยนะฮะ เอา คันนี้มิตซูแคนเตอร์นะฮะ120แรง นะทะเบียนขาดปีหนึ่ง คันนี้ รถใช้งานได้อยู่นะ รถขับมานะฮะ นี่แคนเตอร์120รถห้างแท้เลย นะฮะ ส่วนรถกระบะนะฮะก็มีคนถามเยอะที่สุดนะ ก็มีบ้างนะแต่ต้องมาดูสภาพนะครับว่ามันมี แบบไหนบ้างนะฮะรถเก๋งรถอะไรนะ สภาพก็เราซื้อมากึ่งตัดกึ่ง ขายเป็นคันนะฮะใครไปต่อได้ก็ไปปั้นต่อก็ มาดูนะครับมาใช้มาลองใช้ลองอะไร นิดนึงนะฮะ ใครเห็นอะไรแวบๆก็ทักไลน์มานะฮะ รถเล็กเนี่ยจะเป็นของหลานนะของหลาน2คนนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ นะก็ลองโทรมาถาม นะฮะ มีโฟมาวินกับ น็อตแพรพันทองนะฮะ2คน KS นะฮะ ข้างหลังจะเป็น4ล้อกลางข้างหน้าจะเป็น KS นะ เครื่องนะฮะเครื่องก็มีแยกนะพวกฝาดงฝาแดงฝาทองฝาเขียวฝาน้ำเงินฝาม่วงนะฮะ มีหมดละนะฮะนี่ ฝาดำนี่ รถโดยสารนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นรถ ดูดสิ่งปฏิกูลนะฮะ ก็ รถก็พร้อมใช้ไหมก็พร้อมใช้นะทะเบียนยังไม่ขาดนะใครที่เข้าหน้าฝนก็ ลองเข้ามาดูนะฮะตัวนี้เป็น NKR ปี 50 นะฮะเอานาวาร่าติดมัดจำไว้แล้วนะฮะนาวาร่าติดมัดจำไว้ นะฮะ วันอาทิตย์นี้แหละนะแต่ว่าจะมาเอา ไม่รู้ว่าจะหลุดไหมหรือว่า จะอย่างนั้นไหมนี่คันนี้ก็เข้ามาใหม่นะฮะ F17 นะฮะคันนี้ F17 ไม่มีชุดโอนนะมีเล่มอยู่นะฮะ F17 แท้เดิมๆทั้งคันเลย อันนี้เครื่อง EH 700นะฮะ ส่วนใจมันรักนี่ก็รถใบไม้นะฮะ น่าจะปิดตำนานรถบัสละมั้งนี่ไม่เห็นมีคนมาถามเลยนะรถบัส12 เมตรนี่ นะฮะนี่ที่เราใช้คันหนึ่งนะฮะ12 เมตร เครื่องแดวู เทอร์โบ นะฮะแล้วก็นี่ อันนี้เป็นเครื่องนิสสันนะครับ หักดิหักดิหักดิ หักหักเอ้ย
ลูกปืนมันแตก
โอ้ยใครดูมันมาฮอด
เอามันดันจังไหนบอกมันดันกันนะ
เอามันกระดันกันแค่ละเอา นะสตาร์ด้านะฮะเครื่องเทอร์โบตัวนี้
มันจะไปดันแท่งได้เฮ้ยแท่งแตกอ่ะ
ยังไม่ อยู่นะเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ข้างหลังรถคันนี้ก็จะเป็นรถ บัสเป็นเฉพาะโครงเข็นนะฮะเครื่องเกียร์ออกแล้วนะฮะ คันนี้ก็มาเป็น Ford Ranger นะฮะ ก็ใครหาอะไรอยู่ก็มาดูนะเรือนไม้ก็ ขายไปแล้วนะฮะ คันนี้จะมีปัญหาเรื่องเรือนไม้นะคนถามเยอะที่สุดเลยคันนี้ นะเรือนไม้ขายไป 3,000 นะฮะพร้อมส่ง ยังขายได้เลยนะเรื่องเฉพาะเรือนไม้ อ่ะศรีสะเกษกันทละนะฮะโค้งเข็นนะฮะมีทะเบียนอันนี้ก็ยังอยู่นะเป็นรถสายโบราณนะฮะสายโบราณ เนี่ย อันนี้สองพี่น้องนี่ก็เป็นโค้งเข็นนะฮะ ก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะช่วงนี้เงียบ นะเรื่องทำร้านอาหารร้านกาแฟ นะฮะ <coughs> อ๋อ อันนี้ก็มาใหม่ก็โหตัดเลย อันนี้เพิ่งมาใหม่ก็สำแหละแต่เตียนไปแล้ว นะเครื่อง HO 7C ฝาดำนะฮะ นี่ หม้อน้ำสวยๆเลย แต่ดูข้างนอกนี่ดูสวยแต่ ถอดออกมาไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้างไหม นะฮะนี่ตัดไปแล้วครับ ตัดอย่างรวดเร็วเลย นะฮะ อัปเดตล่าสุดเลยนะฮะวันนี้ เอา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่รถ ไมตี้กระบะไมตี้ นะ นี่ <coughs> ก็ตัดครับ นี่ครับเครื่องแอร์ตัวนี้เป็น C240 นะฮะเครื่องตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามันดีไหม นะฮะเป็นเครื่องปั่นแอร์ นะฮะนี่ เป็นเครื่องปั่นแอร์ นะฮะ ใบพัดลม นี่ อ่ะก็ คลิปนี้ก็ อัปเดตไม่หมดนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะข้างหลังยังเยอะเลยนะรถนะนู่น เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะฮะอีกคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ